สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดหัวใจหรือว่ายอดถูกใจของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับอาจจะมีขั้นตอนอะไรบ้างเดี๋ยวมารับชมกันเลยเนาะอันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่หน้า Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่า เค เอ็ม S O C I A L นะครับก็คือ K M Social เนาะอ่าแล้วเราก็เข้ามาที่เว็บแรกเลยนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับให้เราเลื่อนไปที่ขวามือบนจะมีคำว่าสมัครใช้งานตรงนี้เนาะเราจะกดตรงปุ่มฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าทีนี้นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเราใส่ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นการสมัครใช้งานเนาะตรงนี้เราจะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงก็ได้เนาะแล้วก็กดสมัครใช้งานตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้นะครับจะเด้งกลับมาที่หน้าเดิมเนาะเราก็เอารหัสที่เราสมัครใช้งานเมื่อกี้นะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่าแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดลงชื่อเข้าใช้งานนะครับจะเด้งเข้าไปที่หน้าเมนูของเว็บไซต์เนาะด้านซ้ายมือจะมีเมนูเราเลือกใช้งานตรงนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่เมนูแรกก็คือเป็นเมนูคำสั่งซื้อใหม่เนาะอ่าแต่ว่าตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เมนูแรกอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่เมนูแรกก็ให้เราเข้าไปที่เมนูแรกเลยเนาะอ่าแล้วก็มาดูตรงบนโหมดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับเขาจะเราเลือกแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะปั๊มนะครับเห็นไหมอ่าให้เราเลือกหาแพลตฟอร์ม TikTok เนาะอ่าแพลตฟอร์ม TikTok ก็อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับเขาจะเราเลือกหัวข้อที่เราต้องการจะปั๊มนะครับต้องการที่ปั๊มหัวข้ออะไรเนาะอ่าทีนี้เราก็หาหัวข้ออ่าอันนี้นะครับก็คือหัวข้อเพิ่มหัวใจนะครับเราเลือกอันนี้เลยเนาะอ่าทีนี้มาดูช่องช่องต่อไปคือช่องบริการครับอ่าตรงช่องบริการครับก็จะมีตัวให้ให้เราเลือกหลายบริการเลยเนาะเห็นไหมอ่าแต่ละอันนะครับจะมีข้อมูลรายละเอียดแตกต่างกันไปนะครับผมจะบอกให้กับคุณผู้ชมฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะอ่ามาที่ตัวแรกครับก็คือเป็นไลค์ TikTok นะครับโปรไฟล์ผสมนะครับอันนี้จะเป็นความเร็ว สามสิบ เค ต่อวันนะครับความเร็วตรงนี้ที่บ่งบอกก็คือมันเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นเนาะก็คือเขาจะเขียนไว้ก็คือเป็นความเร็ว สามสิบ เค ต่อวันนะครับแล้วก็ตัวนี้จะรับประกันด้วย สามสิบ วันเนาะแล้วเป็นตัวที่แนะนำด้วยนะครับส่วนด้านหลังจะเป็นราคาตรงนี้เนาะส่วนตัวที่สองครับคือไลค์ TikTok โปรไฟล์จริงนะครับเห็นไหมความเร็ว ห้าสิบ เค ต่อวันเลยนะตัวนี้นะเห็นไหมครับอ่าอย่างที่ผมบอกแล้วก็คือเป็นความเร็วที่ยอดจะขึ้นนะครับแล้วก็รับประกันรับประกันสามสิบวันเหมือนกันเนาะแล้วเป็นตัวที่แนะนำเหมือนกันนะครับอ่าตัวด้านหลังจะเป็นราคาเนาะอ่าโอเคครับที่นี่นะครับก็ผมก็จะบอกประมาณสองตัวนี้แล้วกันนะครับส่วนตัวที่เหลือนะครับผมก็จะให้คุณผู้ชมนะครับลองไปอ่านดูนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับถูกใจบริการตัวไหนเนาะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกบริการตัวนั้นได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมนะครับไม่รู้จะเลือกตัวไหนจริงๆนะครับก็สามารถจะเลือกตามผมได้เลยเนาะอ่าผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับอ่าทีนี้มาช่องต่อไปคือช่องคำอธิบายครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะให้เราไปต่อได้เลยครับอ่ะมาตรงช่องลิงก์ครับสำหรับใครที่ถึงช่องลิงก์แล้วนะครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้ว copy ลิงก์โพสต์ของเราที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเอามาใส่ตรงช่องลิงก์ตรงนี้ได้เลยเนาะอ่ะทีนี้มาดูตรงช่องจำนวนนะครับช่องจำนวนก็คือเป็นช่องให้ใส่ยอดจำนวนที่เราต้องการจะปั๊มนะครับมันก็จะมีขั้นต่ำบอกนะว่าขั้นต่ำปั๊มได้เท่าไหร่แล้วก็สูงสุดปั๊มได้เท่าไหร่เนาะเราก็ใส่ยอดไปเลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูตรงช่องเวลาเฉลี่ยกับค่าใช้จ่ายครับสองช่องนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าเขาก็จะคำนวณมาให้เราแล้วเนาะอ่ะทีนี้นะครับหลังจากเราใส่ข้อมูลครบแล้วนะครับแล้วกดส่งได้เลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับหลังจากที่เรากดส่งนะครับ เราจะได้ข้อความที่เขียนบอกว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ถึงขั้นตอนนี้ก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับรอสักครู่ในการดำเนินงานก็เดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันครับระหว่างรอเนาะอ่าพานี้มาที่เมนูประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไม่อ่าเมนูนี้นะครับก็คือเป็นเมนูเอาไว้เช็คประวัติการสั่งซื้อของเราเนาะว่าเราซื้อหัวข้อบริการถูกหรือเปล่าครับตรงนี้จะมีหัวข้อบริการเนาะเห็นไหมที่เราซื้อเมื่อกี้เนาะ อ่าแล้วก็ลิงก์นะครับเราใส่ลิงก์ถูกหรือเปล่าครับวิธีการเช็คลิงก์ก็แค่กดไปที่ลิงก์ได้เลยเนาะมันจะลิงก์เข้าไปที่หน้าที่เราใส่ลิงก์นะครับส่วนด้านขวามือครับจะมีสถานะบอกนะครับว่าตอนนี้ครับเว็บไซต์กำลังดำเนินการที่ไหนเนาะตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงกำลังประมวลผลนะครับก็เดี๋ยวระหว่างรอประมวลผลเดี๋ยวให้เราไปเมนูต่อไปเลยแล้วกันก็คือมาที่เมนูเติมเงินนะครับ อ่าเมนูเติมเงินนะครับจะมีสามช่องทางเลือกใช้งานเนาะมีช่องทางแรกสแกน คิว อาร์ Code ช่องทางที่สอง TrueMoney Wallet ช่องทางที่สามคริปโตนะครับส่วนตรงนี้ก็มีให้ใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการต้องการเติมเงินเนาะส่วนด้านล่างสุดก็มีประวัติการเติมเงินให้เราดูด้วยนะครับอ่าโอเคครับทีนี้นะครับก่อนที่เราจะไปต่อครับเดี๋ยวให้เรากลับไปที่หน้าโพสต์ของเราก่อนเนาะว่าตอนนี้นะครับยอดหัวใจหรือว่ายอดถูกใจของเรา มันขึ้นหรือยังเนาะ อ่าตอนนี้มียอดหัวใจอยู่ห้าสิบหกนะครับเดี๋ยวให้เรา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเนาะ อ่าตอนนี้นะครับยอดหัวใจของเราก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงกำลังประมวลผลนะครับก็เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดหัวใจหรือว่ายอดถูกใจขึ้นเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ อ่าโอเคครับตอนนี้นะครับยอดถูกใจหรือว่ายอดหัวใจของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นมาสามร้อยสองนะครับแม้สามร้อยสองยอดเลยเนาะอ่าโอเคครับทีนี้นะครับสำหรับคนที่ปั๊มยอดขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าเว็บไซต์อีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่าก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับผมจะมีเมนูมาแนะนำกับคุณผู้ชมเนาะอ่ะให้เรามาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมครับก็มาดูตรงลิงก์ตรงนี้เนาะอ่าถ้าคุณผู้ชมนะครับเอาลิงก์ตรงนี้นะครับแชร์ให้กับคนอื่นหรือว่าแนะนำให้กับคนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะได้อัตราค่าแนะนำเนี่ยห้าเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเป็นอัตราค่าคอมมิชชั่นเนาะอ่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมนะครับตั้งห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะถือว่าเยอะมากๆเลยนะส่วนด้านบนจะมีข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมบอกนะครับ ทีนี้ให้เรามาที่เมนูต่อไปก็คือเป็นเมนูติดต่อแอดมินตรงนี้นะครับ เมนูติดต่อแอดมินนะครับจะเป็นเมนูไว้สำหรับติดต่อแอดมินโดยตรงนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับพบเจอปัญหาอะไรภายในเว็บไซต์นะครับก็สามารถที่จะใช้เมนูนี้ครับติดต่อแอดมินโดยตรงเนาะ อ่าโอเคครับวันนี้นะครับผมจะมีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานเว็บไซต์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเนาะคุณผู้ชมไปทดลองใช้งานกันได้นะครับส่วนวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ